สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับติดตั้งอีกคันนะฮะสำหรับ Kia Carnival นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับ รุ่นนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะฮะเบาะจะเป็นสีออกน้ำตาลแดงนะครับ ลูกค้าได้เลือกสีดำนะครับ ทางเราติดตั้งนะครับ ไม่ติดฐานล้อนะฮะตัวนี้ เอนได้สุดนะครับ ไม่ติดฐานล้อนะครับเนี่ยครับ ระยะยก สเปซดีมากนะฮะตัวนี้ ติดตั้งแน่นหนานะครับ เราจะติดตั้งบนรางเดิมนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ มีเบาะนวดนะครับ USB นะครับ เบาะนวด USB นะฮะ แล้วก็ เบาะลมร้อนนะครับ ลมร้อนลมเย็นนะฮะ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับตัวนี้ นะครับ ซ้ายขวานะฮะรุ่นนี้ เบาะค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีช่องตรงกลางนะครับ เดินไปด้านหลังได้นะฮะ กว้างก็ประมาณสัก20ถึง25 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะฮะ ตัวนี้ลายฉลุสวยงามนะครับ ส่งมอบติดตั้งนะครับ เรียบร้อยนะฮะ มีเบาะนวดนะฮะ ลมเย็นนะครับ ปรับได้นะฮะไม่ติดฐานล้อนะครับ รุ่นนี้คำนวณมาอย่างดีนะครับ ไม่ติดฐานล้อนะฮะ เอนได้สุดนะฮะ โอเคนะครับ ราคาย่อมเยาวนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ